ตอนแรกก็แค่ทำไปเพราะความคึกคะนอง เรื่องทุกอย่าง มันเริ่มต้นมาจากแอปนั่น อ๋อฉันหิวข้าวจังเลย ฉันไม่ได้กินข้าวเช้ามาด้วยสิ โต๊ะนี้ไม่มีใครนั่งใช่ไหมะ ไปชวนมากันเถอะ เออ เออ โต๊ะ โต๊ะนั่นมัน ไม่ไม่มีอะไรค่ะ ลืมไปเถอะค่ะ อายะ มานี่สิ มากินข้าวด้วยกันเถอะ ตรงนี้มีที่ว่างด้วยเหรอ ขอบคุณที่ชวนนะ แต่วันนี้ฉันออกไปกินข้างนอกดีกว่า ไปสูดอากาศสักหน่อยดีกว่า ฉันชื่อคาบุรากิอายะ อายุสิบหก ตอนนี้ขึ้นชั้นม.ปลายมาได้ครึ่งปีแล้ว แต่ก็ยังปรับตัวเข้ากับคนอื่นไม่ได้ มันทำให้ฉันอยากจะหาคนที่ไม่ใช่เพื่อนร่วมชั้นมาคุยด้วย เอางั้นนะ เลิกแอปนี้แล้วกัน คะแนนรีวิวแอปนี้ดีมาก ฉันคงจะใส่อายุจริงไม่ได้แล้วนะ ส่วนรูปโปรไฟล์ใช้เป็นรูปที่ถ่ายตั้งแต่คอลงไปแล้วกัน ทำเล่นๆไปแล้วกัน ฉันอาศัยอยู่ที่อำเภอนี้ และฉันชอบอ่านหนังสือ คิดว่าคงไม่มีใครอยากจะจับคู่กับฉันละมั้ง เร็ว มีคนส่งข้อความมา แต่ว่า ว้าว คุโระซังอาศัยอยู่ที่อำเภอนี้ ผู้หญิงเหรอ แอปนี้มันจับคู่ไม่ได้ดูตามเพศหรอกเหรอ ฉันชอบนะในความรอบคอบของเธอที่ไม่แสดงใบหน้า เสื้อที่เธอใส่ก็ดูแพงด้วย นึกว่าจะจับคู่กับผู้ชายซะอีก ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ หรือว่าในนี้จะใช้หาเพื่อนได้เหมือนกันสินะ เช่นกันค่ะ หลังจากที่แชทคุยกันไปสักพักหนึ่ง ฉันกับคุโรซังก็แอดเป็นเพื่อนกัน ว้าว เธอเธอกดรับเป็นเพื่อนกับฉันด้วย พวกเรารักการอ่านเหมือนกัน พวกเราคุยกันเกี่ยวกับหนังสือนิยายและเรื่องแฟชั่นเยอะแยะเลยล่ะ แม้แต่ตอนอยู่บ้านเราก็แชทกัน โอ้วันนี้ส่งมาเร็วแฮะ เราคุยแม้กระทั่งสิ่งที่กินในแต่ละวัน วันนี้ฉันกินขนมปัง แล้วเธอล่ะ และเรื่องหยุมหยิมอื่นๆอีกมากมาย เธอไม่มีคนที่สนิทกว่าฉันแล้วเหรอ ถึงส่งข้อความมาได้ทั้งวันขนาดนี้เนี่ย พอคิดแบบนี้แล้วก็ชักรู้สึกกังวลซะแล้วแฮะ ประชุมยังไม่เสร็จเลย สู้ๆนะ ฉันต้องทำการบ้านแล้วล่ะ ได้ค่ะ เธอเป็นเด็กขยันจังนะ อายะ ฉันต้องรีบทำก่อนที่จะลืมมันนะคะ ฉันคิดว่าคนที่ทำงานแล้วแบบคุณยังขยันกว่าฉันเลย ขยันเหรอ เธอรู้นิสัยฉันจากข้อความพวกนี้ได้หรือไงนะ มันเครียดมากเลยล่ะ <laughs> เรื่องที่โรงเรียนฉันก็เครียดพอๆกันแหละ ฉันไม่รู้ว่าใครจะแย่กว่านี้กันนะ แต่พอได้รับข้อความจากเธอฉันก็เลยหายเครียดแล้วล่ะ อายะ เออฮะ เออ นี่ฉันรบกวนเวลาเธอทำการบ้านหรือเปล่าเนี่ย เออไม่เป็นไรค่ะ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ รูปถ่ายเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ขอโทษค่ะ รูปของคุณทำฉันตกใจมากไปหน่อย ฉันก็อยากเห็นเธอเหมือนกันนะอายะ เอ๊ะ เอ้ยเออจะจะฉันจะทำยังไงดีล่ะ ตอนนี้ฉันใส่ชุดนอนอยู่นะคะ ฉันยิ่งอยากเห็นเข้าไปใหญ่เลยล่ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมฉันต้องกังวลด้วยล่ะ นี่มันจะทำให้เราสนิทกันมากยิ่งขึ้นใช่ไหมนะ พวกเราก็เป็นผู้หญิงกันทั้งคู่ ฉันก็อยากจะใส่อะไรที่มันดูดีกว่านี้อยู่นะ แต่คงจะไม่ได้ละ ถ้าจะให้เธอรอ หน้าอกของเธอใหญ่มากเลยล่ะ เธอกล้าพูดออกมาตรงๆได้ยังไงเนี่ย แล้วฉันก็ชอบนิ้วของเธอด้วย เออ นิ้วฉันเหรอ ฉันอยากเห็นเธอมากกว่านี้อายะ รูปของเธอมากกว่านี้ นี่เธอกำลังจีบฉันอยู่งั้นเหรอ ผู้คนที่มหาลัยคงจีบเธอไม่หยุดเลยใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วแอปนี้เป็นแอปเอาไว้หาคู่ และทำเรื่องอย่างว่ากัน ในชั้นเรียนทุกคนทำเหมือนฉันไม่มีตัวตน ไม่มีใครเป็นห่วงฉันหรอกค่ะ นี่ฉันเป็นคนเดียวที่ใช้แอปนี้ผิดวิธีงั้นเหรอ ฉันอยากเจอเธอ ฉันควรจะทำเป็นว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นละกัน ไม่ว่าที่ไหนก็เหมือนกัน ฉันมันก็เป็นแค่นักเรียนที่อยู่ลำดับชั้นล่างที่สุด ใครจะไปอยากเจอคนอย่างฉันกันล่ะ ฉันคงต้องบอกความจริงกับเธอแล้วนะ ฉันมีบางอย่างที่อยากจะสารภาพกับคุณ ถึงฉันจะเก็บไว้เป็นความลับมาตลอดก็เถอะ แต่ว่าจริงๆแล้วอายุที่อยู่ในโปรไฟล์ของฉันมันไม่ใช่อายุจริง ฉันยังอายุแค่สิบหกปี ยังเรียนอยู่ม.ปลายอยู่เลยค่ะ ขอโทษค่ะ ฉันควรจะบอกคุณให้เร็วกว่านี้นะ เงียบฉี่ไปเลย เธอคงจะกลัวฉันแล้วละมั้งเนี่ย ถ้าอย่างนั้นฉันเองก็มีเรื่องที่จะสารภาพเหมือนกัน เกี่ยวกับอาชีพของฉัน ในโปรไฟล์ฉันใส่ไปว่าพนักงานประจำ แต่จริงๆแล้ว ฉันเป็นครูสอนม.ปลายอยู่ที่โรงเรียน ไว้เจอกันนะครู พูดกับครูน่ะ ให้มีหางเสียงหน่อยสิ กระโปรงแบบนั้นไม่ได้กันลมพัดเลย แต่มันก็ไม่สำคัญหรอก เพราะมันก็มีชั้นในบังอยู่ ถ้าแบบนั้น ขอแค่สักเล็กน้อย ให้ฉันสัมผัสมันหน่อยก็ไม่เป็นไรถูกไหม เย้ย แค่คิดเล่นๆนะ ฉันเลยอยากเห็นพวกเขาล้มอย่างน่าอนาถเหลือเกิน เอ๊ะ คุโรซากิจัง ถ้ายังแต่งเหมือนคุณป้าแบบเนี้ยจะขึ้นคานไปตลอดก็ได้นะ ช่างมันเถอะนะ พวกเธอต่างหากล่ะ กระโปรงแบบนั้นน่ะสั้นไปหรือเปล่านะ แต่งหน้าหนาๆ แล้วก็แต่โชว์นมไปวันๆ มาแต่ตัวคนอื่นตามใจชอบ เดี๋ยวก็มีพวกเศษเดนโผล่ออกมา แล้วก็ทำสิ่งที่พวกมันต้องการกับพวกเธอ
เจอกันจ้า
ใช้ชีวิตสิ้นคิดแบบนั้นไปเถอะ
เจอกันจ้า
สิ่งที่ฉันรู้สึกเคืองมากที่สุด ก็คงเป็นพวกนี้ ไม่ระวังตัวเสียเลย หนึ่งในนั้นก็คงเป็นฉันด้วยแหละนะ ที่ได้ทำงานที่นี่ ไม่มีเหตุผลเลยที่ครูกับนักเรียนจะต้องมาเจอกันนะ มันจบแล้วล่ะ ฉันทำให้เธอตกใจหรือเปล่า ว่าจริงๆแล้วฉันปิดบังเรื่องสำคัญขนาดนี้ไว้ ฉัน ปรารถนาที่จะอยู่กับเธอมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกอายะ ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นล่ะ ฉันก็อยากเจอเธออยู่หรอกนะ อยากคุยกันต่อหน้าตรงๆ แต่ มันยากเกินไปสำหรับฉันนะ ไม่ใช่ว่าคุณเกดที่จะรับมือกับเด็กนักเรียนหญิงเหมือนกับตอนที่คุณทำงานอยู่หรอคะ ทั้งขาอ่อนที่เปลือยเปล่า ทั้งต้นคอที่ขาวเนียน ทั้งรอยช้ำผ่านขอบเสื้อตรงหน้าอก และยกทรงที่สามารถมองทะลุเสื้อได้ ฮะ ฉันเห็นของแบบนั้นทุกวันทำให้ฉันรู้สึกเวียนหัว ฉันอยากจะเจอเธอ อ่าไปกันเถอะน่ะไปเที่ยวไหนดีล่ะ โอเค อย่ามาด้วยกันไหมอะโคเมดะ เร็วๆสิ ฉันเริ่มหิวแล้วนะ
ยังคบกับผู้ชายคนนั้นอยู่หรือเปล่าอ่ะส่วนฉันน่ะก็เลิกกับคนนั้นไปละ
ฉันอยากสัมผัสเธออายะ ฉันอยากจะเย็ดเธอให้สติแตกไปเลย เออ ใจเย็นก่อนสิ ใจเย็น ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะ บางที เธออาจจะมองนักเรียนของเธอแบบนั้นจริงๆ และจะใช้ฉันแทนที่นักเรียนพวกนั้นงั้นเหรอ แล้วก็นะ นี่เธอหลอกฉันเหรอ แล้ว ทำไมถึงเล่นแอปนี้ล่ะ เล่นตลกกับฉันอยู่หรือไง เอ่อ ฮะ โตเกียว อำเภอนี้ฮามาดะ สี่ห้าเจ็ดยี่สิบ มาสิ ถ้าไม่มาฉันจะบล็อกเธอ ฝนข้อความหยุดแล้ว คุโรซังอยากจะสัมผัสฉันงั้นเหรอ ฉันนึกภาพไม่ออกเลย ฉันไม่อยากจะเสียคุโรซังไปตอนนี้ ถ้าฉันลดอีโก้ลงหน่อย ก็รู้อยู่ว่าแอปนั้น มันไม่ได้ใช้หาเพื่อนอยู่แล้ว ซึ่งเธอเองก็ทำถูกวิธีแล้วล่ะ ไม่สิ อาจมีบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ เธอก็เลยพูดแบบนั้นกับฉันเพราะอยากระบายความโกรธ ตอนนี้ฉันรู้สึกกลัวมากๆเลยล่ะ แต่เธออาจจะไม่ใช่คนไม่ดีก็ได้ ฉันเชื่อในการตัดสินใจของฉันนะ เธอเป็นเด็กผู้หญิงจริงๆด้วยสินะ ไม่คิดเลยว่าเธอจะกล้ามาหานะ ฉันไม่ได้อยากหลับนอนกับคุณซะหน่อย ไม่ใช่ว่าเธอมาเพราะอยากจะทำหรอกเหรอ ไม่ใช่นะ ทำไมคุณต้องลองใจฉันแบบนี้ล่ะ ก็จริงที่เรื่องมันเริ่มจากแอปนั่น แต่ฉันรู้สึกมีความสุขจริงๆนะที่ได้เจอคนที่คุยด้วยกันได้น่ะ เข้ามาสิ ถ้าเธอเอาแต่ตะโกนตรงนี้แล้วก็มันรบกวนเพื่อนบ้านเขานะ กลัวหรือไง เธอคิดจริงๆเหรอว่าพวกเราจะคุยกันแค่เรื่องงานอดิเรกหรือเรื่องของกินนะ ถ้านั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องการแล้วก็ไปทำที่อื่นซะ ไปกันเถอะ ขอโทษด้วย แต่อย่าเพิ่งโกรธนะ ฉันน่ะมีความสุขมากๆจริงๆ ที่เราได้มาอยู่ที่นี่ด้วยกัน ถ้าฉันทำแบบนี้ เธอตื่นเต้นไหม ไม่หรอ อย่าบอกฉันนะว่า
เธอไม่ร้อนเหรอ ร้อนสิ เหงื่อเต็มเท้าไปหมดเลยล่ะ
เฮ้ ไปที่เตียงกันเถอะ <laughs> คุณมันน่าขยะแขยง ขนขี้ขลาด พอละ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้มองมาที่ฉันด้วยซ้ำ ฉันมันโง่เอง สำหรับเธอ ฉันก็เป็นแค่ของเล่นที่ใช้แทนพวกนักเรียนของเธอ นี่ รู้ป่ะ บางครั้งน่ะ คุโรซากิจังน่ะ ก็มองพวกเราแบบอยากจะกินพวกเราเข้าไปเลยนะว่าไหม
อ่า ฉันว่าฉันรู้นะ
แล้วยังมีข่าวลือเกี่ยวกับเธอด้วยล่ะ
จริงอ่ะ
หรือว่าเธอจะเป็นเลสเบี้ยนนะ ว่าปะ
<laughs> ผู้หญิงทำให้เธอเงียนด้วยเหรอเนี่ย <laughs>
สถานีต่อไป นิชิคาไซ ทางออกอยู่ทางขวามือ ขอขอบคุณที่ใช้บริการ ไว้มาอีกล่ะ แล้วก็เอาเสื้อฉันมาคืนด้วยโอเคไหม อย่าลืมล่ะ